สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาเอ่อสายโชว์เรื่อง น้ำระเบิดกันนะครับ โดยจะแนะนำสมาชิกกลุ่มก่อนครับ คนคนแรกผม เด็กชายมงคลจินาพรมหนึ่งหนึ่งเลขที่ยี่สิบสามครับ สวัสดีครับผมเด็กชายวิวเดชมหนึ่งทับหนึ่งเลขที่สิบสามครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายชัยนันท์เสตุเมืองมหนึ่งทับหนึ่งเลขที่สี่ครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปรพเอกมหนึ่งทับหนึ่งเลขที่สิบครับ
มาเริ่มการแสดงกันเลยครับ เฮ้ยเพื่อนวันนี้เรามีของดีว่ะ นี่เลย
คือเม็ดอะไรวะเพื่อน
ลองใส่ลงไปในหลอดแล้วจะรู้
อ่ะเรามาเริ่มกันเลย
โดยเพื่อนเวลาเราเริ่มเราก็ต้องเริ่มจาก เอาบ้องของเราที่เราเตรียมไว้ เราใส่น้ำไปเออใส่ไปเพื่อน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วส้มขาวลงไป พอยังวะ พอ ไม่ แล้วใส่น้ำมันวิเศษลงไปนะครับ แล้วเราก็จะได้ใส่สาร เม็ดวิเศษของเรานะครับ มัน มาดูกันเลยเพื่อน อ่ะเดี๋ยว นี่เม็ดวิเศษ
จัดไป
ครับ เรามาก่อนเพื่อนมากำลังทำปฏิกิริยากัน เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมีฟองแบบนี้เอาเพื่อน แปลก
เออ แป๊บนึง
ๆเปิดตัวนักวิทยาศาสตร์ มันเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นครับหมอ
ไหนเอาสารมาดูหน่อยสิ พวกคุณได้สารนี้มาจากไหนกัน
ได้มาจากนี้ครับ
รู้ไหม อันนี้มันเรียกว่าอะไร อันนี้มันเรียกว่าเม็ดฟู่ สิ่งนี้เรียกว่าเม็ดฟู่ พอ พอหยอดลงน้ำ มันจะเกิดปฏิกิริยาระหว่างกรดและเบสในเม็ดฟู่ทำให้เกิดฟองอย่างที่ทุกคนได้เห็นครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ คุณผู้ชมมีคำถามอะไรหรือเปล่าครับ ถามอะไรครับ
อันนั้นเสพหรือดูดครับ
อ่าทั้งสองครับ
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามนะครับทั้งสุภาพสตรีสุภาพบุรุษก็ถามได้หมดเลย ไม่มีอ่ะ
อ่าถามได้เลยครับ
ขอจบการนำเสนอครับ
ถามมาได้เลยครับ
ถามมาเลยครับ
คนคนที่สามมีแฟนหรือยังครับ
คนนี้เหรอ
หนึ่งสองสามคนนี้คนนี้ครับ
หนึ่งสองสามคู่เหรอ
คนนี้ครับ
ไม่มีครับ แน่ใจเหรอครับ แน่ใจครับ แน่ใจเหรอ แน่ใจครับ กี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวคนที่สามสิบเลย
อะไร กี่เปอร์เซ็นต์ร้อยครับ แน่ใจว่า ไม่มีแฟน แน่ใจเหรอ ครับ กี่เปอร์เซ็นต์ ครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ครูมีคำถามไหมครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ